อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ โดยเรือนจำกลางยะลาค่ะจัดกิจกรรมนำบุตรเข้าเยี่ยมผู้ต้องราชทัณฑ์เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 สานสัมพันธ์มอบความสุขให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ค่ะ วันนี้ค่ะที่เรือนจำกลางยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาได้จัดโครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์สถาบันครอบครัว กิจกรรมการนำบุตรเข้าเยี่ยมผู้ต้องราชทัณฑ์เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปี 2567 เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์สร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการเตรียมความพร้อมก่อนที่ผู้ต้องราชทัณฑ์ค่ะ กลับไปใช้ชีวิตในสังคมอย่างปกติ และไม่หวนกลับมาอีก ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มของบุตรผู้ต้องราชทัณฑ์นายปริญญาศรีธัญแก้วผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดระนอง รักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำกลางยะลากล่าวค่ะว่า กิจกรรมนี้นะคะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงาน ส่งเสริมกิจกรรมด้านสิทธิมนุษยชน ที่จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ต้องราชทัณฑ์ภายในเรือนจำอีกทั้งค่ะก็เป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้ผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับโอกาส เพื่อที่จะได้กลับไปสู่ครอบครัวโดยเร็ววัน สามารถกลับตัวเป็นพลเมืองที่ดีหลังจากพ้นโทษ กิจกรรมในครั้งนี้ก็มีการแสดงจากผู้ต้องราชทัณฑ์พร้อมกับมอบอุปกรณ์การเรียนไอศครีม ขนมให้กับบุตรหลานที่เข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาค่ะ นางฉลวยพงษ์สุวรรณนะคะ ก็ได้มอบกระเช้าของขวัญกับผู้บัญชาการ รวมถึงเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในเรือนจำจังหวัดยะลา เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานหน้าที่ต่อไปค่ะ รวมถึงก็ได้สนับสนุนอุปกรณ์แล้วก็สิ่งของของขวัญให้กับน้องๆเยาวชนที่เป็นบุตรหลานของผู้ต้องราชทัณฑ์ด้วยค่ะ